คุณเคยได้ยินเสียงนี้ไหมคะ เสียงของหินแท้จากธรรมชาติ เสียงแห่งสมาธิและความศรัทธา เสียงที่ใครอีกหลายคนตามหา และนี่คือประคำ 108 เม็ด หินมงคลที่ใครหลายคนไม่เคยได้สัมผัส เสน่ห์ของหินพระธาตุนะคะ คือการที่หินแต่ละเม็ดมีลวดลายสีสันที่เกิดจากการสะสมตัวของแร่ธาตุในภูเขาสามร้อยยอด เกิดจากธรรมชาติทำให้มีลวดลายที่แตกต่างกัน นี่คือเสน่ห์ที่หาไม่ได้จากมนุษย์สร้างขึ้น ส่วนน้ำเต้าที่อยู่ในประคำ 108 เม็ด ถือเป็นสัญลักษณ์มงคลที่นิยมกันมากเลยค่ะ เปรียบเสมือนที่เก็บทรัพย์ มีความหมายในการดูดทรัพย์สินเงินทองเข้ามาเก็บไว้ไม่ให้รั่วไหลออกไปที่ไหนค่ะสำหรับผู้ที่ปฏิบัติธรรมเจริญสติหรือวิปัสสนากรรมฐานนะคะ สิ่งนี้นะคะไม่ใช่แค่เครื่องประดับ แต่คือเครื่องมือสำคัญในการช่วยนับและควบคุมจังหวะ ไม่ว่าจะเป็นการนับบทสวดมนต์ให้ครบรอบ หรือการกำหนดจิตหายใจเข้าออก ประคำจะช่วยให้เราปฏิบัติได้ต่อเนื่องไม่ขาดตอน แล้วยังใช้เป็นเครื่องเตือนสติในการวิปัสสนา เมื่อเราสัมผัสที่ปลายนิ้วจะทำให้รู้สึกว่าเมื่อรูดประคำทีละเม็ดเป็นการฝึกความรู้สึกตัวหรือกายานุปัสสนา และยังช่วยส่งเสริมให้จิตใจเราไม่ฟุ้งซ่าน ทันทีที่เราจิตเริ่มหลุดลอยไปคิดเรื่องอื่น เมื่อเราสัมผัสที่ชัดเจนของเม็ดหิน จะช่วยให้ดึงสติของเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันทันที หินพระธาตุแต่ละสี หลายท่านนะคะที่บูชาไปมักจะตื่นเต้นเกี่ยวกับสีสันของหินพระธาตุแล้วมักจะถามส้มเสมอว่าทำไมเส้นนี้มีทั้งสีขาว สีแดง สีน้ำผึ้งเลย แต่ละสีนะคะมีความหมายเหมือนกันไหม ส้มขออธิบายแบบนี้นะคะว่าตามความเชื่อนะคะมีความหมายมงคลที่แตกต่างกันไป ซึ่งความแตกต่างของสีเหล่านี้นะคะ ไม่ได้มีมาแค่ความสวยงามที่เป็นเอกลักษณ์เท่านั้นค่ะ แต่ยังแฝงไปด้วยความหมายที่เป็นสิริมงคลส้มขออนุญาตยกตัวอย่างแบบนี้นะคะ เช่นสีขาวนะคะ สื่อถึงความบริสุทธิ์ ความสะอาด สื่อถึงสติปัญญาที่สว่างไสว ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจ ทำให้เกิดสมาธิได้ง่ายขึ้น สีขาวนะคะ ทางร้านเรานะคะ มีทั้งหมด 3 แบบเลยนะคะ มีขาวเทียน ขาวแป้ง และขาวใสค่ะ สีต่อมานะคะ เป็นสีแดงหรือสีน้ำผึ้งนะคะ เป็นสีแห่งพลัง มีความกระตือรือร้น ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ และความน่าเกรงขามในทางที่ดีนะคะ หรือใช้เป็นเครื่องมือ เครื่องเตือนใจที่ทำให้เรามีความมุ่งมั่นเพิ่มมากขึ้นค่ะ ส่วนสีน้ำตาลนะคะ หรือสีเหลืองนะคะ เป็นสีที่สื่อถึงแผ่นดินค่ะ ทำให้มีความมั่นคงนะคะ เปรียบเสมือนความอุดมสมบูรณ์ ช่วยเรื่องส่งเสริม เรื่องความหนักแน่น ไม่ให้หวั่นไหวง่ายค่ะ และสีต่อมาคือสีเทาหรือสีดำนะคะ สีเข้มๆแบบนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องการปกป้องคุ้มครองนะคะ แล้วก็ปัดเป่าเรื่องพลังงานลบหรือสิ่งไม่ดีนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นความเชื่อเกี่ยวกับพุทธคุณของหินพระธาตุสามร้อยยอดนะคะสำหรับท่านที่กำลังมองหาหินมงคลหรือมีความชอบในหินพระธาตุที่มีลวดลายดุจงานศิลปะธรรมชาติ ร้านหินพระธาตุน้องส้มยินดีต้อนรับนะคะ เรามีความมั่นใจในคุณภาพคัดสรรหินแท้ด้วยหัวใจ เพื่อส่งต่อความงามอันเป็นสิริมงคลและความสบายใจให้กับทุกท่าน ทางร้านเรายินดีให้คำแนะนำอย่างจริงใจ แวะมาพูดคุยทักทาย เพื่อให้เราคัดสรรสิ่งที่สวยงามที่ถูกใจตรงตามความศรัทธาของท่านที่สุดได้ก่อนเสมอนะคะ